เอาทักทายเจ้าโจ้นะครับ เจ้าโจ้ราชวิถีนะครับป๋าอยู่สนามพุทธมณฑลสาย3นะครับ สนามโปทูล เขารู้จักอยู่นะครับว่ามันคนละมุมมันมองไม่ชัด สนามโปทูลนะครับ พุทธมณฑลสาย3ซอย28อาทิตย์หน้าเจ้าโจ้ลองมาเดี๋ยวครับ เดี๋ยวมันอาจจะไกลหน่อยนะครับ เกือบถึงสาย4นะครับ ทักทายทั้ง 20 ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอนบัวขาวนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านเป็นเจ้าจอนกับพี่แหลมนะครับ 0-0 นะครับ พี่อ้วนสีเชียงใหม่สวนสยามจับคู่กับเจ้าแบงค์นครปฐมนะครับ เจ้าจอนเปิดพี่แหลมไม่ยกให้นะครับ ทักทายทั้ง 22 ท่านนะครับ เอาเปิด พี่แหลมยกเข้ามาเจ้าจอนปักเขาให้เรียบร้อยดี โอ้โห นะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามกันตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามพุทธมณฑลสาย3นะครับ0-1นะครับ เอาเสิร์ฟมาพี่อ้วนเปิดหัวพี่อ้วนยกเข้าไปน้องแบงค์ปักเข้าให้เรียบร้อย1-0นะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าจอนเปิดหลังเท้ายกขึ้นมาปักเข้าให้เรียบร้อย0-1นะครับ เอาจอนเสิร์ฟมาเจ้าแบงค์เปิด พี่อ้วนยกเข้าไปเจ้าแบงค์ปักเรียบร้อย1-0นะครับเอาเจ้าจอนเปิดแตกโอ้โห อ้วนเสิร์ฟ3-0แล้วนะครับ พี่อ้วนเสิร์ฟไปเจ้าจอนเปิดหลังเท้าเอายกขึ้นมา4-0จอนเปิดหัว เอาโยกขึ้นมา เจ้าแบงค์เปิดเข่าพี่อ้วนแง่งขึ้นไปเจ้าแบงค์ปากเข้าให้ใส่เน็ตโอ้โห เตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวเตะใส่เน็ตตัวเองนะครับโอ้โหเจ้าแบงค์นครปฐม หรือเจ้าแบงค์ค่ายกีบหมูนะครับค่าย ของลูกชายของ เฮียเล็กนะครับเล็กเขียงหมูนะครับ เจ้าจอนเสิร์ฟมาพี่อ้วนเปิด เอายกเจ้าแบงค์ว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย 4-0เอาเสิร์ฟไปเจ้าจอนเปิดหลังเท้ายกขึ้นมา เอากระทืบออกโอ้โห เปลี่ยนฝั่งแล้วครับตอนนี้5-0นะครับ พี่อ้วนสีเชียงใหม่เสิร์ฟมาเจ้าจอนเปิดเข่าเรียบร้อยเปิดเข่าแตกนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง19ท่านที่เข้ามาติดตามนะครับเราอยู่กันยาวๆที่สนามพุทธมณฑลสาย3ของโปรทูนนะครับเอาเสิร์ฟมา เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ วันนี้มาเยี่ยมเยียนสนามโปรทูนสาย3นะครับ อยู่เกือบถึงศาลายานครปฐมนะครับ0-6เอาเสิร์ฟพี่อ้วนเปิดพี่อ้วนยกขึ้นมาเจ้าแบงค์ปักขอให้เรียบร้อย เอาปล่อยให้ลูกลงเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เจ้าจอนกับ พี่แหลมปล่อยให้ลูกลงครับลูกกักกันนะครับไม่รู้ใครจะครับผลสุดท้ายปล่อยให้ลูกลง7-0นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอายกขึ้นมาเจ้าจอนปากเรียบร้อย เป็นไฟไม่ใช่ไฟสปอตไลท์นะครับไฟแสงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะออกนวลๆหน่อยนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าแบงค์เปิด เอายก ปักเรียบร้อยโอ้โหนุ่นวิ่งไปท้ายสนามนะครับไปหาหมูข้อไก่แล้วครับโอ้โห7-0นะครับ พี่อ้วนเสิร์ฟมา เจ้าจอนเปิด พี่แหลมยกเข้าไปเจ้าจอนว่าไงปากเรียบร้อยเหมือนกัน 0-7นะครับเจ้าแบงค์เปิด พี่อ้วนยกเข้ามาเจ้าแบงค์ เจ้าจอนยังเกี่ยวติดเอาข้ามไปเจ้าแบงค์ยกเจ้าแบงค์มาไงปักเข้าให้จบ เรียบร้อย7-0นะครับเอาเสิร์ฟมาเอา0-7นะครับ เสิร์ฟไปโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ7-0นะครับ ยวนเสิร์ฟมาเจ้าจอนเปิดพี่แหลมยกเข้าไปเจ้าจอนปากเขาให้โดนเกี่ยวเอายกมงเอานึกว่าจะมงมา7-0นะครับ เจ้าจอนเปิดเจ้าจอนยกครับ เรียบร้อยไหมโอ้โหเตะใส่เน็ตนะครับเจ้าจอนยกเองเล่นเองนะครับเตะติดเน็ตนะครับ พอดีพี่อ้วนกับเจ้าแบงค์นะครับขึ้นนำไปแล้วครับ 8-0เอาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาเสิร์ฟไปพี่ เอาเสือมาพี่แหลมเปิด เอายกเจ้าจอนปากเขาให้เรียบร้อยดี ทักทายทาง20ท่านนะครับที่ยังติดตามในลานไลฟ์สดณสนามโปทูลพุทธมณฑลสาย3ซอย28นะครับ เราอยู่กันยาวๆจนประมาณนู่นแหละเขาเลิกเตะก็เลิกไลฟ์นะครับ ไฟดับก็กลับ ไม่มีใครเตะก็กลับ เจ้าแบงค์เปิด พี่อ้วนยกเข้ามาเจ้าแบงค์เตะเข้าป่าเข้าดงไปแล้วนู่น เจ้าแบงค์เปิด พี่อ้วนยกขึ้นมาเจ้าแบงค์ปักเขาให้โดนโอ้โห8-1นะครับ อ้วนเสิร์ฟมาเจ้าจอนเปิดเข่าพี่แหลมยกเข้าไปเจ้าจอน เอาแล้วครับ ยกเข้ามาเจ้าแบงค์ปักหยอด ยัง เจ้าจอนว่าไงกระทืบไปมงยก เตะ เจ้าจอนยกเข้าไปใหม่ ปาดเอาแง่งเข้าป่าเข้าดงโอ้โห แล้วก็ประกบคู่ค่อนข้างห่างดูไม่สูสีเลยครับป๋า คือตะกร้อ นักกีฬาต่างค่ายมานะครับมา ที่สนามโปรทูนะครับก็ทางทีมงานก็รับเหลี่ยมให้นะครับคิดว่าจะ สูสีคู่ขี้นะครับ แต่ละคู่ก็ เตะ ไม่เยอะนะครับถือว่าเหลี่ยมซ้อมนะครับ เราดูให้เป็นเกมกีฬาก็พอนะครับ เจ้าแบงค์ปักเขาให้โอ้โห พอยิ่งเปิดไฟขึ้นมาไฟสลัวสลัวมองก็ไม่ค่อยชัดนะครับ เอาเสิร์ฟมา ยก ว่าไงครับเจ้าจอน เอาโดนแง่งโอ้โห หูวังน้ำเขียวจอนน่าจะเพลียนะครับเตะทั้งวันใช่ครับจอนน้อยวันนี้รับแขกนะครับ มีหลายค่ายนะครับเดินทางมาเยี่ยมเยียนสนามพุทธมณฑลสาย3นะครับทางค่ายสวนสยามค่าย KBP แล้วก็เจ้าแบงก์ก็เดินทางจากนครปฐม เจ้าท็อปจันอย่างเงี้ยเดินทางมาเยี่ยมเยียนสนามพุทธมณฑลสาย 3นะครับทางทีมงานเจ้าบ้านก็เตะ รับแขกให้นะครับ พอเตะได้ก็ เตะกันนะครับ เราเน้นเพื่อออกกำลังกายนะครับเพื่อ ไม่ได้เน้นชิงเงินรางวัลมากมายนะครับเอาแค่สนุก9-1นะครับเจ้าจอนเพลียนะครับตอนนี้ เตะทั้งวัน เอายก ออกนะครับโอ้โห เปิด เอายก ปักเข้าให้โอ้โห เอาเปิด เอายก2-10นะครับ เจ้าจอนเสิร์ฟไปพี่อ้วนเปิดพี่อ้วนยก ปักเขาให้โอ้โห ส่วนเจ้าแบงค์นครปฐมกับ พี่อ้วน ศรีเชียงใหม่หรืออ้วนสวนสยามก็มาเจอกันที่สนามก็จีบเหลี่ยมเตะหน้างานนะครับพอคิดว่าจะเตะกันได้2-10นะครับ เอาแล้วครับเจ้าจอนเสิร์ฟเป็นแต้มนะครับ3-10นะครับ เอาพี่อ้วนเปิดเอาเปิดแต่นะครับเอาแล้วตอนนี้เจ้าจอนไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น4-10นะครับ เอาเสิร์ฟไปพี่อ้วนเปิดเจ้าแบงค์ยกเข้าไป ปักเข้าให้เรียบร้อย10-4นะครับ เอาเสิร์ฟมาพี่แหลมเปิดเข่ายกเข้าไปเจ้าจอนวิ่งเข้าไป เปิด เอายกเจ้าแบงค์ว่าไงปักเข้าให้ จบเกมนะครับตะกร้อคู่นี้เตะเกม11นะครับ เจ้าแบงค์กับพี่อ้วนชนะไปที่11จบเกมแล้วนะครับ